ตอนพิเศษ ณ ลานหน้าห้องสมุด แพทริกเห็นว่าทิชาเดินไปห้องน้ำคาดว่าอีกนานกว่าหญิงสาวจะกลับมาเขาจึงกวักมือเรียกลูกน้องทั้งสองให้เข้ามาหา มีอะไรจะให้พวกผมหรือครับนาย แจ็คถามด้วยใบหน้าเคร่งขรึม พวกแกสองคนช่วยหานักเลงไปพังร้านทองของยายเหมยนั่นที แพทริกสั่งลูกน้องเสียงเบาพลางชำเลืองมองดูว่าทิชามาหรือยัง เพราะกลัวเธอจะรู้ว่าเขาแอบสั่งให้ลูกน้องไปแก้แค้นให้เธอ แม้ทิชาจะไม่เอาเรื่องคนพวกนั้นแต่สำหรับเขายอมไม่ได้หรอก ยายหน้าหมวยนั่นบังอาจมาตบเมียเขาอย่าหวังว่าชีวิตจะได้มีความสุขอีกต่อไป เอาแบบเลือดสาดไหมครับนาย โจถูกมือไปมาอย่างตื่นเต้นนานแล้วที่เขาไม่ได้มีเรื่องสนุกสนุก ทำเอาแค่ให้ร้านทองของมันเปิดขายไม่ได้สัก 5-6 เดือนเท่านี้มันก็ขาดทุนตายห่าแล้ว แพทริกสั่งเสียงเย็นแววตาของเขาคมกริบคนพวกนั้นเขามีข้อมูลหมดแล้วว่าทำธุรกิจอะไรบ้าง และหญิงสาวที่ตบทิชาคนนั้นก็เป็นลูกสาวคนเดียวของเจ้าของร้านทองชื่อดัง แจ็คได้ยินนายสั่งเช่นนั้นก็รู้สึกสงสารผู้หญิงที่ชื่อเหมยคนนั้นจริง จริง ตบผู้หญิงของนายแค่ฝ่ามือเดียวแต่กลับต้องชดใช้ความเสียหายคืนเกือบหมดตัว คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ ทิชาเอ่ยถามขึ้นเมื่อเธอเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วเห็นสามหนุ่มกำลังสุมหัวคุยกันอย่างเคร่งเครียด แพทริกเห็นหญิงสาวเดินใกล้เข้ามาแล้ว จึงรีบส่งสายตาให้ลูกน้องไปดำเนินการตามที่สั่งได้แล้ว โจกับแจ็คจึงรีบโค้งหัวให้ผู้เป็นนายแล้วจากไปอย่างรวดเร็ว อ๋อทั้งสองคนขนหนังสือเข้าห้องสมุดเสร็จแล้วผมก็เลยให้พวกเขาไปพักผ่อนได้สักวันสองครับ แพทริกยิ้มแล้วรีบเดินเข้ามาทิชา หญิงสาวยิ้มตอบแล้วบอกว่า ขอบคุณมากนะคะที่ให้พวกเขามาช่วยงานทิชาจนเสร็จ เท่านี้เรื่องเล็กน้อยครับทิชามาดูนี่ผมอยากให้คุณดูอะไรบางอย่าง แพทริกอบทิชาพาเธอเดินไปที่ป้ายหน้าห้องสมุด ดูอะไรคะ หญิงสาวขมวดคิ้วด้วยความสงสัย นู้นไง เขาชี้ไปที่ป้ายชื่อห้องสมุดขนาดใหญ่เขียนว่า ไวลินลี่ ไวลิลี ด้วยตัวอักษรสีทอง ทำไมคะป้ายเอียงหรือคะ ทิชาพยายามเพ่งดูป้ายชื่อห้องสมุดที่เธอเป็นคนสั่งทำตามความประสงค์ของเจ้าของมูลนิธิผู้ที่บริจาคเงินสร้างห้องสมุด มันไม่ได้เอียงแต่ผมอยากจะบอกคุณมานานแล้วว่าที่ผมต้องการตั้งชื่อห้องสมุดนี้ว่า ไวลินลี่ก็เพื่อให้ที่แห่งนี้เป็นสัญลักษณ์แทนคำขอโทษในสิ่งที่ผมได้ทำผิดต่อคุณ ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมจริงใจและสำนึกเสียใจมากแค่ไหน ทิชามองเขาอย่างซาบซึ้งความหมายของลิลลี่สีขาวคือขอโทษและยอมรับผิดอย่างบริสุทธิ์ใจ คุณไม่จำเป็นต้องทำมากมายขนาดนี้เพราะเท่าที่ผ่านมาการกระทำของคุณก็พิสูจน์แล้วว่าคุณดีกับฉันและลูกมากแค่ไหน แพทริกดึงเธอเข้ามากอดแล้วจุมพิตลงที่เรือนผมของเธออย่างรักใคร่ เท่านี้ไม่ได้มากมายอะไรเพราะคุณกับลูกคือทั้งชีวิตของผม ทิชากอดเขาตอบซุกหน้าลงกับแผงอกอุ่นๆของเขา ขอบคุณค่ะขอบคุณที่คุณกลับมาหาทิชากับลูก เสียงของเธอพร่าสั่นปนสะอื้น เขาเชยคางเธอขึ้นทั้งคู่สบตากันอย่างลึกซึ้งก่อนจะค่อยเข้าโน้มใบหน้าลงจุมพิตบอกรักเธอผ่านลมหายใจร้อนเผา ริมฝีปากของเขาและเธอพร่ำบอกรักกันครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความหวานซาบซ่านใจ1 ปีผ่านไป ทิชาคลอดลูกได้5 เดือนแล้ว เป็นเด็กผู้ชายตากับยายต่างเหอหลานชายคนแรกอย่างมากแย่งกันตั้งชื่อให้หลาน สุดท้ายทุกคนต้องยอมแพ้ให้แก่ยายทิพย์ซึ่งตั้งชื่อให้หลานว่าน้องกุ้งเผา ยายทิพย์ให้เหตุผลว่าเพราะกุ้งแม่น้ำอยุธยาทั้งตัวใหญ่ทั้งเนื้อหวานที่สุดในประเทศไทยหากอยากกินกุ้งเผาน้ำจิ้มรสเด็ดต้องมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตาไทยผู้พ่ายแพ้ต่อการตั้งชื่อหลานชายจึงพูดประชดขึ้นว่า งั้นต่อไปหากเป็นลูกสาวก็ตั้งชื่อหลานสาวเป็นน้องสายไหมไปเลยดีไหม ยายทิพย์ตบมือดังฉาด ชื่อนี้ไม่เลวงั้นรีบทำหลานสาวออกมาให้แม่ไวๆนะนางหนู ยายทิพย์บอกพร้อมกับหัวเราะชอบใจ ในขณะที่ทิชายิ้มแห้งๆให้กับคนอยากได้หลานสาวไว เธอเจ็บแผลจากการคลอดไม่ทันจะหายก็ถูกเร่งให้ปั๊มลูกออกมาเพิ่มอีกแล้ว ส่วนแพทริกนั้นอมยิ้มกรุ้มกริ่มเฝ้าบำรุงดูแลร่างกายของทิชาให้แข็งแรงขึ้นเร็วๆเพื่อที่เขาจะได้ปั๊มหลานให้สองตายายสมดังใจ ดังนั้นคืนนี้เมื่อน้องกุ้งเผาหลับสนิทอยู่ที่ห้องเด็กอ่อน โดยมียายทิพย์กับตาไทนอนเฝ้าทั้งคืนแพทริกก็ค่อยๆคืบคลานเข้าหาภรรยาทันที ที่รักแผลหายหรือยังขอผมดูหน่อยได้ไหม ชายหนุ่มจุมพิตลงที่แก้มหอมๆของภรรยาพร้อมกับถามเสียงออดอ้อน เขาทนนอนกอดเธอเฉยๆมาหลายเดือนแล้วเพราะแผลคลอดแบบธรรมชาติยังไม่หายสนิท อื้อได้สิคะ ทิชาครางออกมาแผ่วๆเพราะสามีทั้งเอ่ยปากถามทั้งใช้ฝ่ามือลูบไล้ตรงบริเวณนั้นจนเธอรู้สึกสยิวเสียวขึ้นมาแล้ว อาจยังเจ็บที่แผลอยู่ไหม แม้เขาอยากจะเข้าไปในกายเมียแทบจะตายห่าอยู่แล้ว แต่ก็ต้องฝืนทนเอาไว้เพราะกลัวว่าแก่นกายอันใหญ่โตของเขาจะทำให้เธอเจ็บได้ อย่างไรเสียก็ต้องอดทนให้เธอพร้อมสำหรับเขาก่อน มักเจ็บแล้วค่ะ ทิชาตอบเสียงพร่าสั่น หัวใจเต้นกระหน่ำแรงเพราะภายในใจนั้นโหยหาความอบอุ่นจากกายเขาจนแทบจะทนไม่ไหวแล้ว สามีเลื่อนริมฝีปากร้อนเผามาจูบลงที่ซอกคอแล้วเลื่อนขึ้นที่พวงแก้มนุ่มก่อนกระซิบเสียงแหบพร่าว่า งั้นเรามาทำน้องสายไหมกันดีไหม ค่ะ ภรรยาสาวตอบเสียงเบาใบหน้าแดงก่ำทั้งหน้าไม่ว่าจะร่วมรักกันกี่ครั้งเขาก็ทำให้เธอรู้สึกทั้งเขินอายทั้งต้องการจนแทบคลั่งในคราวเดียวกัน แพทริกได้ยินดังนั้นเขาไม่อาจปล่อยให้เวลาผ่านไปเนิ่นนานรีบลุกขึ้นถอดเสื้อของตนออกทันทีในขณะที่ทิชาเองก็ดึงชุดนอนบางเบาออกให้พ้นตัว ใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงการเข้าพระเข้านางออกทั้งหมดทั้งนี้หากผู้ฟังต้องการอรรถรสแบบฟินๆแนะนำให้ตามไปอ่านเรื่องเต็มในธัญวลัยตามลิงก์ด้านล่างที่ให้ไว้ เมื่อพายุสวัสดที่โหมกระหน่ำเมื่อครู่มอดดับลงแล้วเขาก็โน้มกายลงนอนกอดภรรยาแต่ยังคงปักคาแก่นกายใหญ่เอาไว้ในกายเธอถ่ายทอดความรักความอบอุ่นประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน เขาพรมจูบไปทั้งหน้าภรรยาด้วยความรักอย่างสุดซึ้ง ผมรักคุณเหลือเกิน ฉันก็เหมือนกันค่ะ เธอบอกเขาแววตาฉ่ำเยิ้มด้วยความหวานซุกใบหน้าลงกับแผงอกอุ่นรู้สึกขอบคุณตนเองที่ให้อภัยเขาแล้วเธอก็ได้สามีที่แสนดีเป็นการตอบแทน จบบริบูรณ์ ผลงานเขียนของนามปากกาย seXus ในเครือสำนักพิมพ์bunmeebooks เป็นเรื่องสั้นแนวโรมานซ์ สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ